วันนี้เราพามาดูนะครับ834เอ้ยไม่ใช่ดิ รถไถของพ่อรถคีบของพ่อ อันนี้สีฟ้าสีฟ้าพ่อไม่ชอบใจใช่ไหม
ตกลงมี
สั่งให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว
เขียวแบบไหน
นี่ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
เขียวสะท้อนแสงเหรอ นี่กำลังทำอะไรคะพี่นิว เชื่อมถังน้ำมัน พี่วูดทำอะไรคะ
ใส่สายหม้อน้ำครับ
นี่ได้มาแล้ว ตัวเครื่องก็จะเป็นเทาแลมโบตัวนี้
เทาแลมโบ
ส่วนตัวคีบเนี่ยจะเป็นสีฟ้าฟ้ามิ้นท์อย่างนี้เลย เห็นไหม
มิน เทาแลมโบ
เครื่องใช่อันนี้ตัวเครื่อง
แป๊บนึงนะ
ไปแปลกมันเหมือนใคร
พอบอกว่า
อยู่ตรงไหนจำได้หมด
คีบตรงไหน รู้เลยว่าไล่ใคร
รถคันนี้ได้ข่าวว่าจะไปให้คนอะไรชื่อเสียเก่งเหรอหรืออะไรนะ เสียเก่ง
จันเก่งไล่อ้อย
ไรอ้อยอ๋อ
ปีนี้ น่าจะเด่นแล้วล่ะคันนี้
เก่งไรเก่งไรอ้อย
อะไรเด่น
สีเด่น
หาแล้ว กำลังชิงกัน
กำลังแย่งชิงรถเลยพอรู้ว่าคันนี้ตอนแรกว่า มันจะเป็นรถธรรมดานะตอนนี้มันเริ่มเป็นรถแต่งแล้ว
กลายเป็นเอาเบี้ยวไปแล้วเนี่ย ผมเช้าเคลียร์กันแล้ว
อ๋อ
อ๋อเคลียร์กันแล้ว
ตกลงเอาพี่จะเป็นคนขับ ไม่ได้เลย
ถ้าไปถอนตัวปากคำก็
อันนี้เดิมมันเป็น
เดี๋ยวปีหน้าหอมช่างเก่งขึ้นใหม่
มันจะเป็นคีบของกลกิจนะพ่อบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย
เดิมเป็นอะไร กลกิจเหรอ
มันจะคีบดีใช่ไหม มันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นอันนี้คือ
ภาร
ยี่ห้อในดวงใจพ่อเขานะก็เลยไปตามหามา
กิจที่หนึ่งแล้ว
ที่ถ่ายรูปใช่ไหมที่แท้ไม่แท้ใช่ไหม
ใช่ที่เฮียยืนข้างรถเลยกลัวไม่แท้ก็เลย
อ๋อ
เอาเฮียกับเจ๊มาถ่ายรูปด้วยไปเลย
จะได้รู้ว่าแท้ไม่แท้
ใช่เดี๋ยวถ้าใครบอกไม่แท้ก็ควักโทรศัพท์ให้ดูเลย อัน
สรุปแท้ใช่ไหม
ต้องแท้อยู่แล้ว
อันนี้เขาก็กำลังเก็บรายละเอียด
มีอะไรกินปะมารับ มีอะไรกินไหม
ตัวพิเศษของคีบมันเนี่ยพ่อ ไอตัวถ้ายี่ห้ออื่นๆน่ะที่เราไม่ได้ระบุชื่อเนี่ย มัน เวลามันคีบเนี่ยมันจะเป็นอะไร มันกลกิจเนี่ยดียังไงแตกต่างกันยังไง
มันชอบคนละอย่างแต่อันเนี้ยมันที่หนึ่งแล้ว ระดับหนึ่งของในประเทศไทยแล้วอันนี้
เห็นบอกว่าเวลาเอาคว่ำหน้าลงไปเนี่ยมันจะดีดเองเหรอหรือยังไง
มันจะดีดเด้งเด้งคืนมันไม่ยอมปักลงดิน
มันจะไม่ยอมปักดิน
มันจะเด้งดีด
พูดง่ายว่ามันจะไม่งัดรากอ้อย เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะไม่งัดรากอ้อยขึ้น
มันจะตั้งระบบไว้มันดีดดึงดึงดึงขึ้นมา
มันจะทำให้
ทำไมมันกล้องมันไม่
ระบบซุปปี้มันดี
คือกิมบอลมันจะ ถ้าคุณจะเลื่อนคุณต้องเลื่อนด้วยตรงนี้
อ๋อใช้ไม่เป็น โอเค อันนี้คือที่ของ
ใช่ ตัวเนี้ยมันจะไม่ปักดินแล้วมันจะไม่งัดอ้อย
เขาบอกว่า
เพราะว่าชาวไร่เขาจะ ไม่ชอบเอาซะมากๆเลยถ้าไปทำไร่เขาพังเสียหาย
อันนี้คือชีพของอะไรนะธุรกิจ
ใช่ในหนึ่งในดวงใจที่พ่อเขาอยากได้ก็ตามหาจนทั่วหมดแหละ มันก็มีแต่รถช้ำๆมานะรถการเกษตรนะ และคราวนี้มันก็เลยแบบ ไปเจอ เฮียกับเจ๊เขาปล่อยพอดี ก็เลยได้มาเราก็มาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็ทำแค่สีที่ว่าเราอยากจะ
เราอยากจะได้
ให้มันเป็นสีตามใจต้องการใช่
เดี๋ยวลองไปเดินอันนี้คือก่อนนะคะก่อนทำ
ก่อนอันนี้คือก่อนนะเดี๋ยวหลังเนี่ยเราจะมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังเก็บรายละเอียดกัน อันนี้ก็คือช่างนิวอะไรนะช่างนิวใช่ไหมช่างทำเป็น อันนี้ช่างบูธอ่ะเป็นให้คุณทุกอย่างแล้ว
ช่างบูธกำลังใส่หม้อน้ำอยู่
ช่างบูธกำลังใส่หม้อน้ำนะคะ
มะนาวมีอะไรไปที่มะนาวนะบุ๊
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพ่น
คุณเดินไกลกล้องไม่ได้ครับเพราะว่าลำโพงมันอยู่กับผมครับ
อ๋อโอเค
ไอ้แหวนตัวนี้มันไม่ได้ลองเหรอ
อะไรนะตรงไหนอีกคะ
ก็ความพิเศษของคีบรุ่นนี้นะมันจะ อันอื่นมันจะเป็นคานวางออกมาแล้วปีกนกมันจะสะบัดไปสะบัดมา
อืม
แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็คือ ชุดข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นชุดแหนบของรถบรรทุก
อืม
เขาก็เลยต่อเต้าแหนบออกมาเนี่ย เห็นไหม
อืม
มันจะเป็นเต้าแหนบออกมาแล้วก็ เป็นชุดแหนบของรถบรรทุกมันจะแข็งแรงกว่า
อืม
เพราะว่าเวลารถมันที่คีบอ้อยแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะลงทั้งหัวและท้าย
เนี่ย
รถ มันเดิมมันเป็นรถไถเนาะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้บรรทุก ในคานด้านหน้าที่หนัก มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องแปลงให้จบ ให้ทนต่อสภาพแล้วก็ให้อยู่ถึง ฤดูเก็บเกี่ยวต้องทำให้แข็งแรงให้สิ้นสุด
พูดง่ายๆว่ามีระยะเวลาแค่หนึ่ง 3 เดือน
3 เดือน ใช่
ก็คือแค่100 วันแค่ที่ป๋าเขาพูดเมื่อวานนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจะมีระยะเวลาแค่100 วันเท่านั้น
ที่จะต้องโกยทุกอย่างให้เสร็จ
ใช่
แล้วทุกอย่างห้ามเสียห้ามพัง
ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่า
ไม่หยอด
ทุกอย่างห้ามเสียห้ามพังเพราะว่า เวลามันไม่รอเลย หีบมันจะมีการปิดฤดู ถ้าเราช้าเท่ากับว่ามันจะมี
ขอแอบดูพี่หลายนิดนึงนะอันนี้พี่หลายกำลังไปหาเงินเข้าบ้านนะคะ
ไปส่งงาน
เพราะว่า ช่วงนี้งานดึกงานดึก งานดึกทุกวันเลย
งานดึกงานดึก
ต่อ
ก็ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งตอนที่ว่าพ่นเสร็จแล้ว
เราเสร็จ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ไม่รู้ว่าก่อนทำกับหลังทำนะจะเป็น อะไรสวยกันยังไง
แพนกล้องไปหน่อย
เราก็ดูรอบๆก่อนนะว่าก่อนหน้าเป็นยังไง แล้วหลังเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้มันไม่สามารถทำให้มันเล็กลงเล็กใหญ่ได้ใช่ปะ
ที่กล้อง
ดูรอบๆนะคะ ว่าโอ้ย ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา มาถ่ายตัวเองเฉย ทำเลยนะคะ นี่
เดี๋ยวก็คอยมาดูหน้าสีหน้าตอนเสร็จด้วยว่า ออกมาแล้วเนี่ย พ่อจะชอบสิ่งที่ จะทำให้ไหม
พ่อจะชอบหรือเปล่าไม่รู้
บางทีสีหน้าอาจจะเสียก็ได้หลังจากเห็นสีรถแล้ว
ชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่บูธชอบมากใช่ปะ ใช่ครับ ตัวนี้ดำเป็นเหนี่ยงเลยอะ
เอาช่างสีเมื่อไหร่จะได้สักทีอ่ะ
ช่างสีเมื่อไหร่จะได้เลิกพ่อบอก
ไม่เอาลงมาเป่า ยังม้วนลำอยู่เลย
เขาต้องลำนิดนึง
เพราะว่ามันเป็นงานอาร์ตก็
ลำมันวันนึงอะไอ้พริกลำไปแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวลำต่อ
อ่ะ โอเคปิดคลิปนะ ปิดเลยนะ
กดคลิกเลย